วันนี้นะคะ ทุกคนเราจะพามาตักไอติมร้านหมูกระทะนะคะ ว่ามันจะแข็งเหมือนปกติไหม ว้าว ไม่แข็งค่ะ
แล้วพูดออกอะไรเลย
ว้าวทุกคนใหญ่มากนี่นะคะ
รส
เราไม่รู้ว่าเราจะทำคลิปอะไรนะคะ เราจะมาพามาตักไอติมร้านหมูกระทะนะคะ ว้าวมะนาวนะคะ วันนี้สองก้อนนี้เราจะกินกับอาทิตยามหาวงศ์นะคะ ว้าวโอ้โหอันนี้นะคะ อันนี้เราเล็มๆนะคะ เพราะเราอยากกิน โอ้ แป๊บหนึ่งก่อนทุกคนเราตั้งสติก่อน
เพราะปกติไม่มีสติ
ทุกคนคะ อันนี้มันเริ่มแข็ง อุ้ย เอาแค่นี้แหละเหนื่อยแล้ว อุ้ยมันน่าจะมีท็อปปิ้งนะ นี่นะคะเสร็จแล้ว
ถ่ายรูปถ่ายรูป โอ้โห